ใครที่ซื้อรถนะครับแล้วก็วนเรื่องของค่าน้ำมัน
อ่า
เอาไปแล้วบอกโอ้ยฉันเองเนี่ยอยากจะประหยัดแต่รถไฟฟ้าฉันก็ยังไปไม่ถึง
อ่า อ่า
ถ้าท่านกังวลไม่ต้องห่วงเราเติมน้ำมันให้แล้ว
อ่า
ฟรีหนึ่งปีสองโหลยี่สิบสี่คันตอนนี้ถูกจองไปแล้ว ยังไม่มีนะครับทั้งท่านก็ยังมีสิทธิ์เลือกกันอยู่ออกรถ
อ่า
Honda Freed เติมน้ำมันฟรีหนึ่งปีตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมนี้เป็นต้นไปโปรโมชั่นนี้เกิดขึ้นไม่ได้มาจกตาให้จริงๆโปรโมชั่นนี้มีที่นี่ที่เดียวรถไฟฟ้าว่าประหยัดแล้วของกูฟรี
ครับ อ่า
หมดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันไปสิบสองเดือนหรือหนึ่งปี
ครับ
แต่ถ้าท่านใช้เยอะก็แล้วแต่ท่านถ้าท่านใช้เดือนหนึ่งหลายถังก็มันก็หมดเร็วอะเอาตรงๆนะเออเขาคงตอบแบบไม่ตอแหลกัน
อ่า อ่า อ่าใช่ ครับ
ไอ้คันว่าจะใช้แบบ unlimit มันก็คงไม่มีทางละไอ้พวกเราไม่ได้ทำการกุศลนะเนาะไอ้ชื่อมันบอกแล้วออกรถ Honda Freed
ก็ต้องอยู่กับ
นี่ Mobilio นี่ Mobilio คันนี้เลย
ไม่ใช่ดิ
อ๋อ
ต้องอยู่ Honda Freed สิ
อ๋อ Honda Freed นะ
ครับ
โอเคเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาครับทุกท่านเสียเวลาทุกท่านรู้อยู่แล้วครับว่า Honda Freed ของ
เสียเวลา ครับ
DCAR เนี่ยสีสันสวยสุดยังไงเริ่มต้นที่คันนี้ครับไปแบบเร็วๆ
อ่า ครับ เริ่มกันที่ Honda Freed Modulo ปี
ใช่
สองพันสิบ
แสดงว่าเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับและ Modulo นะครับดูที่กระจังหน้ากระจังหน้าแบบนี้สวยมากนะครับ
เริ่มต้นเลยครับ นี่ สวยครับสวยเลย
รถตั้งแต่ปีสิบ สิบเอ็ด สิบสองจะเป็นสีขาวในลักษณะขาวอมเหลืองหรือขาวมุก
ขาวมุก
ไม่ได้ตากแดดนะใช่
อ่ามันเป็นเฉดของเขา
มันเป็นแบบนั้น
จากโรงงานเลย
มันเป็นแบบนั้นนะครับจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับล้อนี้เลยครับ
ครับ อาร์ อี สามสิบ ครับขอบสิบห้าล้อใหม่ยางใหม่
ไออีสามสิบ ภายในสวย
ภายในสวยเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยสภาพก็อยู่ประมาณราวๆ
เป็นเบาะหนังให้เรียบร้อย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมให้เลยคันนี้
คันนี้สวยนะคันนี้สวยนะครับ
สวยมากคันนี้สวยมาก
ถ้าท่านบอกว่าเอ้ยไอ้ตาฮอนด้านี่แม่งลอกบอกเลยลอกทุกคันอะ
อ่ามันก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นจุดด้อยของผลิตภัณฑ์นี้ทุกคันครับทุกคันครับ
เอาจริงถูกต้อง เป็นทุกคันนะเป็นทุกคันนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือไอ้ปุ่มพวกนี้ชอบลอกแต่คันนี้ไม่ลอกนะ
ไม่ลอกครับคันนี้สภาพดีเลยประตูไฟฟ้าเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นตัวปีสิบก็ประตูไฟฟ้าครับพี่
ครับคันนี้ไม่ลอกนะครับอ่ะมาถึง ประตูไฟฟ้า ถูกต้องใช่ครับมันมีนะเบสมันมีตัวที่เป็นประตูไม่ไฟฟ้าก็มีนะ
อ่าครับ
ประตูไม่ไฟฟ้าจะเป็นตัว low สุดนะครับจะเป็นแบบแอร์ไม่ใช่ดิจิตอลเป็นแบบเหมือนเตาแก๊สอ่ะเออเหมือนดีเจเป็นเตาแก๊สเลยนะครับประตูไม่ไฟฟ้ามีไหมมีแต่พวกเราไม่เคยมาขาย
ใช่ครับ ดีเจ ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอกลักษณ์ของรถประตูสไลด์ต้องเป็นไฟฟ้าเท่านั้นนะครับนี่ภายในเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังภายในสวยนะผมว่าภายในคันนี้ภายในโอเคเลย
อ่า สวยจัด สวยเลยครับพี่
อ่าภายในโอเคเลยครับ
รถมือเดียวป้ายแดงด้วยคันนี้
ถูกต้องมียันอยู่ข้างบนหน่อยนึงถ้าท่านเอาไปนะครับข้อดีของยัน
ยังไง
ข้อดีของยันคือเรื่องหนึ่งเวลาท่านน้ำมันหมดท่านไม่ต้องลงไปเข็นเองมีคนยันให้แล้ว
คนยัน
อ๋อ
อันนั้นยันแบบว่ายันรถอ๋อ
อ๋อ ใช่
เออ
เราก็ถามพระว่าท่านครับถ้าท่านเขียนยันขนาดเนี้ยเวลาผมเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำไมท่านไม่ช่วยผมล่ะพระก็แก่เนาะเขียวหมาก
ครับ อ่า
ไอ้หนุ่มมึงขับเท่าไหร่ล่ะ โอ้วันนั้นตอนชนก็ร้อยยี่สิบอะครับ
อ่า
อืมกูโดดลงแล้วดันร้อยหนึ่งแล้วอืมกูโดดลงแล้วดันร้อยหนึ่งแล้ว
หลวงพ่อก็ไม่ไหวไม่ไหวเหมือนกัน
ก็ขับเร็วไปใช่บางทียันก็เอาไม่อยู่ยันมีไว้สำหรับชูใจอิ่มอกอิ่มใจ
ที่ขับเร็วไป อ่าเป็นเป็นเป็นอ่า
เออนะครับแต่
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
โอเค
แต่เขาไม่ได้รับประกันนะครับว่ารถของเราไปสัมผัสกับเสาไฟฟ้าแล้วมันจะไม่ยุบอะพระไม่รับประกันนะฮะ
อันนี้ยันนี้ไม่เสียตังค์
เอาอย่างนี้ไม่เสียตังค์
ยันนี้ไม่เสียตังค์แน่อ่ายันนี้ได้แฟนฟรีแน่นอนโอเค
ยันนี้ได้ฟรีแน่นอน ใช่ อ่ะใครที่ซื้อรถนะครับแล้วก็วนเรื่องของค่าน้ำมัน
อ่า
เอาไปแล้วบอกโอ้ ฉันเองเนี่ยอยากจะประหยัดแต่รถไฟฟ้าฉันก็ยังไปไม่ถึง
อ่า อ่า
ไอ้คันว่าจะให้ซื้อรถไฟฟ้าตอนนี้ก็กลัวเทคโนโลยีมันนำล้ำหน้าไป
อ่า อ่า
ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ตกรุ่นเลยแล้วกูจะไปชาร์จที่ไหนกูอยู่คอนโดกูลุยน้ำท่วมได้ไหมเล่า
อ่า อ่า
กูจะนู่นถ้าท่านกังวลไม่ต้องห่วงเราเติมมันให้แล้วฟรีหนึ่งปีนะครับเรื่องของการชนคันนี้ไม่มี
อ่า โอเค ไม่มีแน่นอนครับสวยเลยคันนี้สวยจัด
แน่นอนครับเรื่องของการชน ถูกต้องวิธีการพับเบาะของ Honda Freed จะเป็นแบบนี้ลักษณะที่ถ้าท่านแบบอยากวางของไม่เยอะก็วางแบบนี้ได้นะครับหรือจะแขวนขึ้นมา
ใช่ครับ แขวนก็ได้ข้างๆนะครับ
อ่าแขวนขึ้นมาซ้ายขวานะครับก็แขวนขึ้นมาได้นะครับตรงกลางก็สามารถเก็บของนู่นนี่นั่นได้นะครับบางท่านเอาไปใส่มอไซค์เล็กๆก็ได้
โอ้ได้เลยครับเยอะเยอะมากครับลูกค้าเยอะแยะมากเลยใส่มอไซค์
อ่าผมเห็นบางท่านใส่เวฟ ถูกต้อง เอาไปใส่อะไรก็ได้แต่อย่าไม่ต้องใส่น้ำมันเพราะกูมีน้ำมันให้ใส่แล้วหนึ่งปี
ใส่ไว้ให้แล้วปีหนึ่ง
ปีหนึ่งห้องเครื่องนี้เรื่องของการชนไม่มีแน่นอน
สวยจัดเลยจริงๆคันนี้สวยจริงๆทำไมอ่ะ
มองตาเดียวอะมองงี้เลยอะ สวยมองตาเดียว
ตาเดียวก็ยังสวย
ก็ยังสวยอยู่ดี
ตาเดียวก็ยังสวย
มองสองตาก็ยังสวยอยู่ดีครับรถดีๆแบบนี้เติมน้ำมันฟรีหนึ่งปีแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
มีที่นี่ที่เดียวครับท้าชนทุกตลาดครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จากทาง DCAR นะครับเติมน้ำมันฟรีสามร้อยหกสิบห้าวันหรือหนึ่งปีนะครับอยากได้รถและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้โทรหาเบสครับ
ครับ ครับผม ศูนย์เก้าครับหกแปดหกแปดหกหกหกแปดเบสครับ
ใช่ครับเรามีให้เลือกแบบนี้เกือบสองโหลอะตอนนี้นะมีให้
ครับ
เลือกกว่าสองโหลนะครับสองโหลยี่สิบสี่คันตอนนี้ถูกจองไปแล้ว
Honda Freed เยอะมาก
ยังไม่มีนะครับทั้งท่านก็ยังมีสิทธิ์เลือกกันอยู่นะครับ
อ่า นับทำไม
นั่นนับไว้ก่อนอ่ะย้ำเบอร์อีกครั้งอ่ะย้ำเบอร์
โอเค ศูนย์เก้าหกแปดหกแปดหกหกหกแปดเบสครับ
กับราคารถแบบนี้เท่าไหร่ครับ
สี่แสนเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
แค่นี้เองนะฮะ
ครับผม
ใช่ท่านได้ครบเลยนะ Modulo ล้อใหม่ยางใหม่และ warranty สามสิบวัน
ครบน้ำมันก็เติมไปแล้ว อืม
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ให้ครับ
น้ำมันอีกหนึ่งปี
ครับ
ไฟหน้าเสีย
เปลี่ยน
ประตูสไลด์เสีย
ก็เปลี่ยนให้ทำให้ซ่อมให้
เอ่อเกียร์เสีย
ก็ก็ทำ
เครื่องพัง
ก็ก็เปลี่ยนเครื่องเอา
นี่อ่ะอ่าสามสิบวันครับรับประกันดีๆแบบนี้กับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับมีที่นี่ที่เดียว
ครับ ครับ
DCAR ครับ